ส่วนเรื่องปุ๋ย ผมให้เป็นปุ๋ยอะไร ผมให้เป็นปุ๋ยหมักนะครับผมปุ๋ยหมักน้ำหมักปลาครับไอ้พวกน้ำหมักชีวภาพอะไรก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับสังเคราะห์แสงเนาะของผมมี2อย่างนะครับ มีน้ำหมักปลา น้ำหมักถั่วเหลือง แล้วก็สังเคราะห์แสง3 ไม่ใช่2 <laughs> สวัสดีครับผมท่านผู้ชม <laughs> มาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาปลูกผักสลัดในถุงดำกันนะครับ มาดูว่ากล้าผักของผมนั้น รอบที่ถ่ายให้ดูครับ ที่โดนหนอนกินน่ะมันไม่สวยเลย แต่ตอนนี้มันโตแล้ว ผมว่าอายุมันได้ประมาณ30วันแล้วครับผมตอนนี้มันแก่แล้วนั่นเองครับผม เนี่ยครับ <laughs> น่าจะแก่แล้ว มันอายุนู่นแหละ30วันได้แล้วครับผม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าผมลงไปวันที่เท่าไหร่นั่นเนี่ย วันที่2ใช่แล้วครับ ลงเม็ดไปวันที่2นะครับ วันนี้ก็20เท่าไหร่แล้ว วันนี้27แล้วครับ27วันแล้วครับผมท่านผู้ชม มันก็แก่แล้ว <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่โตเนาะ เพราะว่ามันโดนหนอน พวกหนอนชอนชัยรากมันครับ มันหนอนไม่ได้กินรากหรอกครับ แต่มันไปกวนระบบรากมัน หนอนมันก็ไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มาอยู่ในหลุมนะครับ อยู่ในหลุม มันคิดว่ามันไปชอนชัยระบบรากมัน วันนี้ผมก็จะมาลงมือปลูกลงถุงดำกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่เตรียมไว้แล้วถุงดำ นี่ครับ อย่างที่เห็นเลยข้างๆนี่แหละครับ ถุงดำเตรียมไว้แล้ว เริ่มกันเลยเนาะ เริ่มลงกันเลย เริ่มลงปลูกกันเลย จะได้เสร็จๆไปนะครับผม วันนี้เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม พามาดูการปลูกผักลงถุงดำ มันก็ โตไม่รู้ครับ <laughs> โตไม่โตไม่รู้ครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูก่อน เดี๋ยว ถ้ามันโต เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเนาะท่านผู้ชม ผ่านไปครบประมาณ20กว่าวัน 30 วัน หลังจากลงถุงดำไป เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันจะโตไหมเนาะ <laughs> โอเคครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ หลังจากนี้ก็รดน้ำนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ เปิดเบาๆนะครับน้ำนี่รดรอบๆเนี่ยครับ รดให้ชุ่มเลยพอดีว่า ดินปลูกของผมมันจะแห้งๆหน่อยเนาะ ผมก็รดเยอะหน่อย นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ตั้งตัวขึ้นมาเองแหละครับมันล้มแบบนี้เนาะ ดินปลูกผมมันออกจะแห้งๆหน่อยนะครับ ก็เลยลดให้มันเยอะๆหน่อย <coughs> ไม่ต้องกลัวมันตายหรอกครับท่านผู้ชมมันไม่ตายง่ายๆครับผักสลัดมันทนนะ เห็นบอบบางบอบบางแบบนี้มันก็ทนนะครับแต่มันจะโตไม่โตนั่นก็อีกเรื่องนึงครับความทนมันทนอยู่แล้วแหละครับ <laughs> แต่ปลูกยังไงให้มันโตนี่แหละครับที่มันยาก หวังว่าจะโตนะครับเจ้าพวกนี้ โตอยู่แล้วครับฝีมืออยู่แล้ว ผมปลูกผักอ่ะ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เสร็จไปครับนี่รดน้ำเสร็จมันก็เป็นประมาณนี้นะครับล้มๆเอียงๆไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ฟื้นแล้วครับท่านผู้ชมเย็นนี้คืนนี้นะครับมันก็ฟื้นแล้วเฮ้ยผักสลัดมันทนครับ แต่ทนจริงอ่ะแต่จะปลูกให้มันโตนั่นแหละครับนั่นแหละคือปัญหานะ <laughs> แล้วก็ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการปลูกผักสลัด ต้องให้ผักได้รับแสงนะครับได้รับแสงให้เต็มที่นะครับผมท่านผู้ชมถ้าไม่ได้แสงผักเรามันจะยืดนะครับยืดแล้วมันจะยาวมันก็จะไม่เป็นพุ่มสวยงามนะครับมันก็จะยาวขึ้นไป ไม่สวยอะแบบนั้นของผมนี่ตอนเช้า ก็ได้อยู่แหละปลูกไว้ตรงนี้นะ คิดว่าได้นะครับตอนเช้ากับตอนกลางวันแต่ตอนเย็นก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตอนเย็นเนาะขอให้ได้ตอนเช้าก็โอเคแล้วครับตอนเช้าขอมันได้แดด <laughs> ขอมันได้แดดครับมันก็อาจจะบังโต๊ะหน่อยนึง เนี่ยมันก็มีสแลนมันก็บังหน่อยเดี๋ยวก็ดูอีกทีครับตอนเช้าเดี๋ยวมาดูว่าแดดจะสามารถส่องผ่านมาถึงเจ้าพวกนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็ต้องย้ายนะครับผม ไม่งั้นผักผมมันจะยาวแล้วก็จะไม่เป็นพุ่มสวยงามนะครับผักสลัด ยาวไม่สวยแน่นอนครับท่านผู้ชมการปลูกผัก สลัดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกครับแค่ หมั่นใส่ปุ๋ย พรวนดินมาสักหน่อยนะครับพรวนดินก็ง่ายๆก็พรวนนะครับเอาไม้หรืออะไรจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยครับง่ายๆไม่ต้องไปอะไรยากอะไรให้มันมากมายครับผมแต่การปลูกผักอินทรีย์มันก็จะละเอียดอ่อนยิบย่อยนิดนึงเพราะว่าเราต้องหมั่นให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยผักเรามันก็จะไม่โตนะครับผักไม่โต ผักไม่โตผักไม่สวยผักแคะกันแล้วมันจะขมมันกินไม่อร่อยหรอกนะครับ ผักมันต้องโตใหญ่อวบอวบบวมน้ำให้น้ำเยอะๆครับ ยิ่งน้ำเยอะผักสลัดมันจะไม่ขมนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ย ผมให้เป็นปุ๋ยอะไร ผมให้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ผมปุ๋ยหมักคล้ายๆนะครับ คล้ายๆเนี่ยกองๆนะครับ อันนี้คือดินหมักนะครับ ผมก็จะมีปุ๋ยหมักของผม แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์ อะไรนะ น้ำหมักปลาครับ ไอ้พวกน้ำหมักชีวภาพอะไรก็ มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับ สังเคราะห์แสงเนาะของผมมี2อย่างนะครับ มีน้ำหมักปลา น้ำหมักถั่วเหลือง แล้วก็สังเคราะห์แสง3ไม่ใช่2 <laughs> ก็หลังจากนี้ก็คอยติดตามดูกันครับ ผมคิดว่ามันต้องออกมาดี เนี่ยคิดว่าออกมาดีมันไม่ดีสักทีครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ก็คอยมาติดตามดูกันนะครับ ผมท่านผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยเนาะติดตามให้ผมด้วย หลังจากนี้ก็ จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันจะสวยไหม ก่อนอื่นนั้นผมพาไปดูผักสลัดของผมก่อนที่ผมได้ปลูกบนโต๊ะแบบนี้นะครับ แต่โต๊ะนี้ยังไม่ได้ปลูกที่ผมไม่ปลูกก็เพราะว่าผมจะเอาไว้ปลูกพวกคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าผักสลัดมันสามารถปลูกเอาลงดิน ได้ ดีกว่า ปลูกบนโต๊ะผมว่านะ เพราะว่า ผักกวางตุ้งผักคะน้าผักอะไรครับ ถ้าเอาลงดินปุ๊บ มันจะดูแลเรื่องแมลง เรื่องของหมัดผักเรื่องของหนอนอะไรยากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาเจ้าพวกนั้นมาลงบนโต๊ะดีกว่า ส่วนพวกผักสลัด ผมจะเอาลง ดิน ก็มันไม่ค่อยได้ดูแลหรอกครับ เรื่องของ ไอ้ศัตรูพืชนะครับ เจ้าผักสลัดนะครับ มันไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับ ผม แค่ใส่ปุ๋ย แค่นั้นพรวนดินจบแล้วครับ ผักสลัดไม่มีอะไรเยอะครับ นี่ครับมาดูผักสลัดคอสนี่ครับผักสลัดคอสผมนะ นี่ก็เริ่มแก่แล้วครับหนามออกแล้วเนี่ย <laughs> หนามมาแล้วครับ แก่แล้วครับ แก่แล้วนี่สลัดคอสอันนี้เป็น green ไม่ออก green มันไม่ใช่ green red ครับ แต่มันไม่ค่อยแดงอ่ะไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ พันธุ์น่าจะเป็นที่พันธุ์นะครับ เรื่องแดดเรื่องอะไรไม่น่าเกี่ยว อันนี้เป็น สลัดที่เรียกว่าเฟรคเคิลผมแนะนำเลยเจ้าตัวนี้อร่อยกว่าผักสลัดคอสครับเฟรคเคิลมันกรอบแล้วก็ใบบางใบไม่หนากรอบถึงใบล่างใบแก่ครับใบแก่นี่ก็บางมากครับท่านผู้ชมดูลองดูครับ มันโคตรบางเลย นะครับใบแก่มันยังโคตรบางเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นเจ้าพวกของ กรีนโอ๊ก นี่ กรีนโอ๊ก ปลูกผักบนโต๊ะนะครับนี่ได้เลยอายุ33วันแล้ว ใช่ไหม33ใช่แล้ว33วันลงโต๊ะนะครับ33วันอายุรวมก็อยู่ที่ประมาณ50วันแล้วครับตรงนี้ต้องเก็บแล้วต้องกินแล้วครับไม่กินเดี๋ยวแก่กว่านี้มันจะขมแล้วครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปลูกในถุงอ่ะ มันจะได้แบบบนโต๊ะไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวยังไงก็คอยกดติดตามทิ้งไว้เลยนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาดูแบบ เรียลไทม์ โอเคเนาะวันนี้ผมก็ต้อง ไปแล้วครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนั่นแหละครับผมไปแล้วครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม <laughs> หลังจากผ่านไป 25 วันได้แล้วครับผมก็เนี่ยครับ กินได้แล้วเนี่ยครับ ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็ กินได้แล้วครับผม หลังจากลงถุงดำไป 25 วันก็ได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยไปรอบเดียว ไม่ได้ค่อยเอาใจใส่เลยครับ ผักรอบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผม